ไปดูหนังกันไหม
นี่คงเป็นประโยคสุดท้าย ที่ฉันจำได้ จากผู้ชายคนนี้
แล้วพ่อจะกลับมาหาหนูนะ ไว้ไปดูหนังกันอีกนะลูก
ตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกัน โลกของฉันก็ไม่มีเขาอีกเลย จู่ๆพ่อก็กลับมา เรากลายเป็นคนแปลกหน้า เราไม่มีกันและกันมาตั้งนานแล้ว เป็นอากาศ ไม่มีตัวตน
หนูไม่กินไข่แดงเหรอ พ่อไม่เห็นรู้เลย
ก็ไม่เคยอยู่ จะไปรู้อะไร
ไม่รู้จะกลับมาทำไม
คนแต่งงานกันน่ะ มันเลิกกันได้ แต่คนเป็นพ่อลูกกันน่ะนะ มันเลิกกันไม่ได้หรอก
I was a quick, wet boy, diving too deep for coins.
ไปดูหนัง กันไหม
All of your street light eyes wide on my plastic toys. Then when the cops closed the fair, I cut my long baby hair and stole me a dog-eared map and called for you everywhere.
ไข่ขาว พ่อช่วยไหม
Have I found you, flightless bird, jealous
พ่อไปไหนอะแม่
แล้วพ่อก็ทิ้งเราไปอีกครั้ง ทำไมพ่อไม่บอกหนูอ่ะ พ่อจะกลับมาทำไมอ่ะ กลับมาให้หนูดูพ่อตายเหรอ
เปล่า พ่ออยากอยู่กับลูก ตอนมีชีวิต
Have I found you?
ฉันกับพ่อ เรามีเวลาอยู่ด้วยกันไม่มากนัก แต่ทุกช่วงเวลามีความหมาย แม้วันนี้พ่อจะจากไป แต่เรามีกันและกันเสมอ